เยี่ยมจะผ่านไหมเนี่ยแม่เย็ด fail แน่เลยเย็ดลูก ตัว damage ก็ไม่มี
มาผมแทงเอง
เนี่ยมึงท้า
มันไม่ได้ให้อะไรนี่เลย
มึงท้าแต่มันไม่มีตัว damage
ต่อยจนตายอ่ะเอาเด็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วจะลดเฮดทำไม ไอ้เหี้ยกูนี่ปิวเลยอ่ะ
ไม่ได้ปิวอะไรไม่ไม่ได้ปิวเนี่ย
เกียร์ก็มาไอเกียร์ก็เอาไม่อยู่อ่ะ
ล็อกปีกออกดิมันถึงอันนี้
กัดอะไรวะ แม่ใส่อะไรลงไปน้ำซุปวะ
ไม่มีตายอ่ะ
ดังแกรกแกรกแกรก แกรกอยู่ในผัก
ว่ามึงแดกกระดูกแน่เลยแม่มึงเอากระดูกชุบแป้งทอดลงไป
กระดูกบ้านมึงดิ เจอไม่ตาย
แม่งแต่ทำ
นะ
เอาแล้วเอาแล้วหลบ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 แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยใครเห็นว่าบอสอยู่ตรงไหนวะมองทำไมบอสมันไม่สนใจกูเลย
หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้วดิช็อตเลยนี่ช็อตเลยนี่
บอสมันบั๊กหรือเปล่าใครเห็นบอสอยู่ตรงไหนบอกที
ตรงกลางเหมือนเดิมวิ่งทำเป็นปล่อยอย่าง
กูหาบอสไม่เจอเนี่ย
อยู่ตรงหน้ามึงเลยเนี่ย
มาผมแทงเองข้างหน้าผมเหรอ
เนี่ย
เออ
เออเจอแล้ว
เรียบ
แต่มันตีกูไอ้เหี้ยไม่ได้ตีมึง
เอ้าที่อะไรวะ เอ้า
จะเป็นวานแทง
อ๋อ
วานแทง
ไอ้เหี้ยผมเห็นภาพบั๊ก
ทำไมมันขาดอาร์ตตัวปัดตัวแทงไม่ถึงตัว
ลุดยาวยาว
ลุดยาวยาว
ไม่รุดเรื่องมันไปเอง
จีหวดจีจีหวดมันจีหวด ตัวกลางหัวแตกแล้วพี่เอกเอากลางเอาหัวแตกเร็วฮึดดิฮึดฮึดฮึดจะมุดฮึดจะมุดจะมุดเดี๋ยวจะมุดดิ
เยี่ยมเอาเยี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
มันยังก็เฮียไปติดร้อยเปอร์เซ็นต์ติดแต่มีเฮียอะไร
เอาติดร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เปล่าจะได้ยิงง่ายเลย
ตอนนี้ไม่มีกระต่ายด้วยนี่หว่าไอ้เฮีย
ไม่คุ้มเลยไม่กาด
นี่อะไรเนี่ยบอสเป็นหาอะไรเนี่ย หัวร้อนแล้วนะ
คอมไปเลยเออมือรีคอมไปเลย
มึงวับไปวับมาแล้วกูจะแทงได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มาผมแทงเอง
มันแทงวัดไปเลยมึงเห็นแหลกเอง
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ข้างหน้าหรือหรืออยู่ข้างหลังกูเนี่ย
มันอยู่ข้างหน้ามึงแต่ไม่ได้อยู่ตรง
ไอหัวจี
เฮ้ยมึงแกนคอใส่
เฮ้ยสนใจกูหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
ล้มแล้วตัดหืมหืมหืมตัดล้มแล้วหืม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  แบงค์ไม่เจาะแบงค์ไม่เจาะขาตัวกลางหมดยังอ่ะ ตัวกลางตายยัง เลยเท่าไหร่วะ หัวเลยสามพัน
เฮ้ยเอามันตอบตอบพร้อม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 โอ้ ตายตายตัวกลาง
ให้พี่หน่อยเบนให้พี่หน่อยพี่ยาพี่ยามาตายแล้ว
โอ้โหไม่ได้ตัดเป็นหน้าแทง
เยี่ยโคตรเดือด ไอ้บูมตัวกลางไอ้บูม ทำงาน เรียกแค่หกร้อยอะไร
เฮ้ยอะไรวะหกหกหก
รวยบูมตัวกลางหวยบูมแม่งชิวไอ้สัตว์ เฮ้ยเย็นแม่งกูอยากกูอยากเล่นกูอยากเล่น
ที่อะไรไม่บอสมา
กูอยากเล่นเสียงคืนซัดศาสตร์เลยเนี่ยไอ้เหี้ยเสียงคืนซัดศาสตร์
เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยตัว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 ขวาทีมันมันหลุดยาวเลยเนี่ย
ไอ้ก้มแล้ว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 เอาแล้วแพนด้าไข่ไปแพนด้าแดงไอ้สัตว์
เฮ้ยดีวะดีวะไม่ได้
ล้มแล้วบอก
บล็อกข้างหน้าใส่เลย โอ้โหรัวเลยว่ะอะไรวะ
กูไปไหนของกูวะเนี่ยไอ้เหี้ย
หน้าบายุสาตัน บายุ สาตัน
พี่เอกยิงหัวแล้วแล้วยิงข้างๆหัวเออยิงนั่นแหละเฮ้ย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 จำฮึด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 จำฮึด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 ดิฮึดดิฮึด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 ดิฮึดดิฮึด ฮึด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  ฮึดเร็วฮึบเร็วฮึบฮึบฮึบดิฮึบฮึบฮึบ
หน้ามันดาวดู
ดิฮึบดิฮึบดิเร็วดิเร็ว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 
ตายแล้ว
หัวตายแล้วเร็วขาขาหมดขาอยู่ไหนขาอยู่ไหนตัดขาขาเหี้ยขา เหี้ยเบสห้าสิบกว่ากูไม่ยืนก็ได้เหี้ยแม่งไม่มี damage
ขาแตกขาแตกขาแตก
เอ้ยไอ้จะแพ้แล้วเนี่ยเฮ้ยเร็ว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 รีบขาขาเอาลงเอาสักข้างหนึ่งสักข้างเร็ว
ข้างหนึ่ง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  ไม่เหลืออะไรวะ
เฮ้ยแม่งตายพอดีกูเหี้ย
ใจหายใจความ
กูนี่กูนี่ใจฟั่มเลยสัตว์เลย
ความเลยใช่ไหม
แซนแซนขอ เอ็ม พี ดิแซน
เฮียแล้วเฮียแล้วเขาเขาย้ายทำไมวะ
โอ้โห เหี้ยทีไม่ขนาดนี่ขนาดลิงแทงสู้หมาแถวหมาทองไม่ได้วะ
อะไร
ร้อยมึงได้ทำ
ตุ่มบังเกอร์กันนะไอ้เหี้ย
มึงมึงยิ่งพูดยิ่งหัวเสียไอ้เหี้ย เพราะมันหายไม่รู้วับไปวับ
พ่อเลย
เจาะแรง
แทง
เยี่ยมองบักพ่อมันเท
พวกแทงไม่ได้พวกหัวร้อน
อุตส่าห์อุตส่าห์เล่นลิงมาว่าจะมา
มาผมแทงเอง
ผมบักเตมาพี่ผมบักมันเนียน
พี่เจาะแรงไงพี่เจาะหกหก
ลงแม่งลงแม่งหัวเสียไอ้เหี้ย
โดแม่งโดแม่งหัวเสียไอ้เหี้ย
พวก player หัวร้อนโอ้ย player หัวร้อนเลย
ดีหัวร้อนเว้ย
เอ้ยเออเราเรา
เนี่ยเป็นไง
โอ้ยมัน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 โอ้ยโอ้ย
บอกแล้วไม่เฟลหรอก
ไม่ผ่าน
ท่าโคตรเท่
แม่งไอตัวไอตัวขวานี่โคตรลุ้นเลย